สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ จากอินดีมโปรเจกต์ของคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะคะ วันนี้ใครๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่น้ำเชื่อมั่นว่าพี่ๆทุกคนกำลังหาวิธีการสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าผ่านโลกออนไลน์อยู่นะคะ แล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พี่จะรู้เลยว่าวันนี้เราจะสามารถสร้างรายได้กับโลกออนไลน์ได้ยังไงนะคะ โดยใช้ธุรกิจที่เราอาจจะเคยได้ยิน อาจจะคุ้นหู และบางคนอาจจะได้เคยสัมผัสในธุรกิจอื่น ในแบบอื่น ในค่ายอื่นมาก่อนนะคะ แต่วันนี้นะคะอินดีมนะคะโปรเจกต์นะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่สามารถเอามาทำผ่านโลกออนไลน์ได้ โดยที่ไม่ไปกวนงานประจำของพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใช้เวลาวันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมงกับการทำอินดีมโปรเจกต์นะคะ แล้วสามารถสร้างรายได้ 6 หลัก 7 หลักกับที่นี่ได้เลย หลายๆคนนะคะในเฟสปีแรกนะคะ สามารถปลดหนี้ได้มาแล้วเยอะแยะมากมาย รวมถึงตัวน้ำเองด้วยนะคะ และนะคะเข้าปีที่ 3 นี้นะคะ เราต้องการสร้างนะคะคนให้เกิดรายได้เกิดอาชีพ เรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้ทุกคนโดยใช้นะคะออนไลน์เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ายุคนี้สมัยนี้ออนไลน์มาแรงมากๆ แล้วถ้าธุรกิจแบบนี้ที่อยู่คู่กับคนบนโลกใบนี้มาเป็น 10 10 ปี แล้วยังสามารถสร้างมนุษย์เงินล้าน มนุษย์ร้อยล้านเนี่ยเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ แล้ววันนี้ อินดีมโปรเจกต์นะคะก็เป็นธุรกิจนะคะ network ไทยที่เป็นของคนไทยแท้ๆแล้วสามารถเอามาทำกับออนไลน์ได้แบบ 100% เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะเข้าไปฟังนะคะในการศึกษาวิธีการสร้างรายได้กับโลกออนไลน์โดยนะคะเราจะใช้ไลฟ์กลุ่มปิดเป็นไลฟ์สดนะคะทุกๆคนนะคะสามารถที่จะคุยนะคะสอบถามได้ในห้องนั้นได้เลย เข้าไปปุ๊บนะคะพี่ๆทุกคนจะได้เห็นภาพได้ยินเสียง มันจะสามารถตอบคำถามพี่ๆได้เลยว่าวันนี้ออนไลน์เขาสามารถทำเงินได้ยังไง วันนี้ออนไลน์มันสร้างรายได้ได้แบบไหนโดยที่หนึ่งเลยนะคะพี่ๆไม่ต้องเดินทางให้เสียเวลา ไม่ต้องไปเสียเงินค่าที่พักค่าโรงแรมหรือว่าค่าบัตรก่อนนะคะเข้ามาศึกษาในห้องกลุ่มไลน์ปิดนี้ก่อนนะว่าวิธีการสร้างรายได้กับเราเนี่ยทำยังไงนะคะนะคะต้องบอกเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่สุดพิเศษมากๆ เดี๋ยวนำจะมาให้ข้อมูลวันนี้กับพี่ๆทุกคนโดยตรงเลยนะคะกับคืนนี้นะคะ 2 ทุ่มตรงนะคะกับไลน์กลุ่มปิด เดี๋ยวพี่ๆนะคะจะได้รับการเชิญจากคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้นะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะอยากให้ทุกคนนะคะฟังตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์เลย เพราะทุกๆข้อมูลมีประโยชน์กับพี่ๆมากๆนะคะวันนี้เราศึกษาเราอยากทำรายได้กับมัน เราต้องเข้าใจวิธีการ เราต้องเข้าใจก่อนว่าบริษัทเป็นยังไง แผนการตลาดเป็นยังไง แล้วผลประโยชน์ที่พี่จะได้รับนะคะสูงสุดกับการที่เข้ามาเป็น partner ทางธุรกิจกับอินดีมแล้วใช้ระบบออนไลน์เข้ามาทำเนี่ย ทำกันยังไง แล้วมันคุ้มค่าไหมที่พี่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้สำคัญมากๆ ฟังให้จบ แล้วคุณจะพบว่าเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้หายาก เราแค่จับธุรกิจที่มันใช่ เอามาทำกับออนไลน์ได้ แค่นี้ก็ประสบความสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว แล้วเรายังมีทีมโค้ชทีมผู้นำที่จะคอยสนับสนุนความสำเร็จของพี่ๆ จนกว่าพี่ๆจะมีเงินแบบ 6 หลัก 7 หลักกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคืนนี้เจอกันนะคะ คืนนี้เจอกันห้ามพลาดด้วยประการละทั้งปวงนะ เพราะเงินมันอยู่ในอากาศ แค่ใช้เวลาวันนี้แค่ 40-50 นาทีเท่านั้นเอง แล้วพี่จะรู้นะคะว่าอินดีมทำผ่านออนไลน์ได้ยังไง เงินนะคะจ่ายให้ยังไงผลประโยชน์ที่พี่จะได้เมื่อเข้ามาเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างกับออนไลน์กับอินดีมโปรเจกต์นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะ